เวลาที่ผู้ชายคุยคุยอยู่แล้วหายเนี่ยนะอย่างเช่นไม่ตอบแชทเมินเราหรือว่าเฟดหายไปเลยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องกลับมาเช็คที่พลังงานเราก่อนนะครับผมว่าข้อแรกเนี่ยคุณเนี่ยมีภาวะความเกาะติดมากเกินไปไหมถ้าเกิดว่าคุณเกาะติดเขามากเกินไปอย่างเช่นเออเมื่อไหร่เขาจะตอบไลน์เมื่อไหร่เขาจะโทรมาเมื่อไหร่จะอย่างนี้เมื่อไหร่จะอย่างนั้นเอ้ยเขายังไม่ชวนฉันไปเดทเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณเฝ้านับทุกวินาทีขนาดนั้นนะครับมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดความอึดอัดพูดง่ายๆเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันเร็วเกินไปเรายังไม่ได้ศึกษากันเรายังไม่ได้รู้จักกันจริงๆเลยมันอารมณ์นี้มันคล้ายๆกับว่ายังเป็นคนแปลกหน้ากันอยู่เลยอ่ะแล้วแบบเฮ้ยคนแปลกหน้าอีกคนนึงเขาพยายามจะเข้ามาแบบประชิดตัวเรามากๆเลยเออเราจะเริ่มเกิดการถอยหนีถอยห่างนึกออกไหมมันเป็นจิตวิทยาครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเร็วกว่าผู้ชายนะครับนะครับจริงๆนะกระซิบบอกให้ผู้ชายเนี่ยควรจะเป็นฝ่ายที่ไปเร็วกว่าผู้หญิงนะครับแล้วมันมีเทคนิคนึงนะครับที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาไปเร็วแบบโอ้โหคลั่งรักผู้หญิงมากๆเลยที่แบบทำยังไงให้เขาวิ่งไล่ตามแบบเป็นรางวัลเลยเห็นคนนี้เป็นรางวัลแล้วแบบไม่อาจเอื้อมคืออยากได้มากนะครับผมแนะนำนะครับให้เรียนคอร์สสั่งรักครั้งใหม่ชนะใจชายพรีเมียมนะครับคอร์สนี้คุณจะกลายเป็นรางวัลที่เขาใฝ่ฝันอยากครอบครองนะครับถ้าใครบอกเฮ้ยครั้งเนี้ยโสดครั้งสุดท้ายแล้วฉันจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะครับคอร์สนี้ผมทำมาเพื่อคุณนะครับลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาที่บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราเจอกันครับ